บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดทองคำนะครับ ใน time frame ของ เอ็ม สามสิบ เรามองว่าตลาดนั้นเริ่มมีแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ส่วนแนวต้านของทองคำนั้นจะอยู่ที่ราคา สามสามแปดแปด ถึง สามสี่สองแปด กลยุทธ์ในการซื้อขายทองคำวันนี้นะครับ เราจะรอให้สัญญาณนั้นเนี่ยขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high เมื่อราคาแท่งเทียนขึ้นมาทดสอบที่แนวต้าน swing high เราจะรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ Sell ใน Time Frame เอ็ม สามสิบ มีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell Sell กลับลงมานะครับ เราจะเก็บ ที พี ที่ราคา สามสามสี่สามจุดแปดศูนย์ และ ที พี ที่ราคา สามสามสองสี่จุดศูนย์หก โดยมี Stop Loss อยู่ที่ราคา สามสี่สามเจ็ดจุดเจ็ดหก ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่ของทองคำวันนี้นะครับ